ออกรถแกรนด์ฟิราโน่ที่รัตนเภสัชยานยนต์ วันนี้ถึง 30 สิงหาคม ไม่ต้องดาวน์ รับเลย หมวกกันน็อกแกรนด์ฟิราโน่มูลค่า 990 บาท พร้อมกิฟต์เซตอีกเพียบ น้ำมันเต็มถัง รีบเลยก่อนของแถมจะหมด สนใจโทร 056-701-777 หรือที่ศูนย์ยามาฮ่ารัตนเภสัชยานยนต์ 16 สาขา ทั่วจังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์ ต้อนรับคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 หนเหนือ ที่ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน เพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ตามหลักพระพุทธศาสนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วันที่ 25 สิงหาคม ที่วัดบึงศรีเทพรัตนาราม อำเภอศรีเทพ พระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน ประธานคณะกรรมการหนเหนือ พร้อมพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรี และคณะกรรมการ ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 โดยมีพระราชพัชรธรรมเมธี เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ พระโสภณวชิราการ เจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และผู้นำท้องถิ่นร่วมให้การต้อนรับ การตรวจติดตามครั้งนี้ เน้นที่บ้านหลักเมือง หมู่ 13 ตำบลศรีเทพ ซึ่งมีวัดบึงศรีเทพรัตนาราม เป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนกิจกรรม ทั้งการส่งเสริมการปฏิบัติธรรม และการน้อมนำศีล 5 มาใช้ในชีวิตประจำวัน ผลการดำเนินงานพบว่า ประชาชนมีความสามัคคี ครอบครัวอบอุ่น และชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข จังหวัดเพชรบูรณ์ ยืนยันจะขยายโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างสังคมสงบสุข และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ เพชรบูรณ์ ดินแดนแห่งความสุขของคนอยู่ และผู้มาเยือน